ขอโอกาสแน่เด้อถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี
คนรุ่นใหม่มีจิตอาสาเลือกผมไม่เสียเวลาเลือกเข้ามาทำงานได้ทันทีได้เวลายกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องบ้านเราชาวตำบลป่าปอต้องก้าวหน้ามาพัฒนาบ้านเราโปรดเลือกนายกฤษดากองเกิดโกกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้ามาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าปอคนรุ่นใหม่ประสานงานจริงทำงานไวใส่ใจทุกปัญหาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพ่อแม่พี่น้องทุกคนใกล้ชิดประชาชนดูแลทั่วถึงเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นเศรษฐกิจจะดีเริ่มต้นที่ท้องถิ่นเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
นายกฤษดากองเกิดโกจบรัฐศาสตร์บัณฑิตมราชภัฏมหาสารคามมีวิสัยทัศน์ก้าวไกลมีความรู้มีความสามารถพร้อมที่จะพัฒนาบ้านเราปรับปรุงถนนหนทางไฟฟ้าขยายเขตไฟฟ้าเพื่อการเกษตรคบง่ายใช้คล่องมองการไกลใส่ใจการพัฒนากีฬาเด่นเน้นการมีส่วนร่วมพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องบ้านเราประสานงานในทุกภาคส่วนไม่ทิ้งพื้นที่ไม่หนีปัญหาขออาสาทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาชาวตำบลป่าปอขอโอกาสให้กับผมนายกฤษดากองเกิดมั่นใจจะเห็นผลงานแน่นอน
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง
มาร่วมขับเคลื่อนหมู่บ้านของเราตำบลของเราไปด้วยกันทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่าอายุครบ สิบแปด ปีขึ้นไปออกมาใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเลือกคนดีเลือกคนเก่งเลือกคนรุ่นใหม่โปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกนายกฤษดากองเกิดโกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้ามาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าปอพลังคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าเพื่อพัฒนาบ้านเรา
แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ